มึงกระทเบิ่งในเด้อหันเด้อเมื่อแล้วแม่เต่าจิโตถามใหม่เด้อทำคารว่ามันโบมากระยักขู่คาบอมากระยักขู่ขขจักเมื่อแล้วขาบไปลินขาบไปยูเฮอร์เออป้าลินยูฮัดมึงทำคามว่ามันโบมาโอคือเนี่ยได้คาร์บมันคาร์บมันตอบมึงวันนี้ได้แหละแม่เต่าจิโตถามใหม่เด้อ เออเนี่ยนั่นแล้วแม่อยากกูญแจก็นี่นั่นแล้วแสงโตโบมืออาบอกระบบโบมืออกระบกแม่เท่าลับแม่กระบบไอ้มึงว้าวน่นี่เด้อเออเออกับแม่เท่ากับโบอยากหนานั่งหลบโบอยากมี้นั่งหลบแจะถามนี่นั่นอืมมาคือโบมากแต่อยากกุญแจขนาดแบบผูใหญ่ช่วยชุยโชว์อยู่ในหักบอกเพชรอยอาชุยเราทราบว่านานเพิ่มีบ้าน โอ้แล้วเ<อ><อ>ทวะโทรทวราบล็อกเองบ่ดาวมันคือว่าไอ้กูงืดแทว่าโทรัรท์บล็อกเองอมันบอแมนตืดอันนี้นั่นมันบล็อกแมนกูสชีบอจักบล็อกกับตืดตืดเทวาแล้วในนี้มาเมื่อเช้ามือชีมาแล้วเมฆกับคล้องอยู่หะนนะกู้ว่าขี่ลูกปาเซ่แล้วกู้ว่าจะเอามาลงกนั่นหัะนะ มือหื่อนีิเมแม่เท่าชิลงปากเซ่น่ะถ้าตามมันรลยละเอียดด้วยมันมึงตามโลดมาบอกมาก็ไม่เล้วแม่เต่าชิตามมึงเ้ออเออตอนนี้แหละเอาขันมันตื๊ดๆมันเก็คือบุมีสัญญาณนาแตนขันบอกมันก็บอกว่ามิเซเจอร์อันนั้นบูได้บุมีหอวแนวกดปุ่มเออไม่สามารถติดต่อได้ส่งกับความได้จ้ำอยากอันนั้นมันก็ยังบูได้เออ แม่กูสิบบจักบอสกับบลอกกับ <trendy> ติด <practices> ต่อ <shows> บ <Super> ่ไ <chocolate> ด้กูกับบ่ได้โง่คือกันกูกับเคยบลอกคนคือกันโอ้ยเมันบลอกเองโทรศัพท์ใต้บลอกเองขันหมาโทรศัพท์ใต้เลยโทรบอสตีดตื้ดนะกูเข้าใจอันโต้บลอกนี่กูบอสเสือว่าโทรศัพท์มันบลอกเองนั่นมันบอสเป็นไปบ่ได้นอกจากว่าโทรศัพท์ใต้เลยโทษมันตึ้งตึงตึงแล้วมันก็แล้วไปฮน่ะตื้ดตืดแล้วมันกระจบนะเออกูเข้าใจอันนี้นะ ตะบุ่มลาวาให้โต้แล้วก็ว่ามันบ่มาแล้วก็บอกระบาดอายนั่งอีแตนยังหัวกันบ่มีสัญญาณหรือว่าโทรศัพท์ตายเนี่ยมันฉีดตึงตึงน้านังเออมันฉีดตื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 ดจืดจืดบล็อกบ่มีอ่ะโอ้ยจับเขาไม่ฉันเจอมันก็จับบ่ได้แล้วบล็อกกับโทรศัพท์ตายมันก็ต่างกันได้เด้อป้าเมื่อยายเฮ้ยช่วยนึงจนหมายโทษผู้เมื่อยโทรมันมันฉีเมื่อยเนาะจับเขามันบ่มี่ยังให้ยจับ เออมันบอกว่าที่ต่อมันบอกนนะมันจำฮ่าเมสเจ๋อยังกับโบขืนมันอยู่สื่ออยู่โอ้ย,อยสบายดีปลาลุงสบายดีปลาลุงนีเสียงเป็นขนาดไนทสบายดีอยูไป่ะใส่กิ๊บกระดูกทรายพี่น้องเอ้ยต่อจากที่ยังงึ่อว่าทุ่ห้าลูกไผ่พี่น้อง เรากระโท่แล้วพี่น้องเลยแบบเรากับยาคู่ว่าวนล็กพี่น้องยาคู่ว่าวชิมาอยู่บ่อฤทศจังใดโทษได้เลยไปโทษของเลยแตนผัวเของมึงในฉันระห่างอยู่บ่แกแก่แม่ไปโทษเอาเลยแตนพุ่นโทษฮาไอ้ดาวโทษฮาผัดแซงเมืองปูห้องเ้ากระหับขี้แกนเลยฮะอีดาน่ะ

ฟ้าไปนกับปฝากเงินมา,าไปซื้อไปฟ้าไปซื้อ,อ,อมาเลยแพ็คหนึ่งแก็้กหนึ่งนะเมื่อมันบรด้มีเอียงขนาดพี่น้องมันมีความผิดความหายเอียงกันเราก็จยาคุ่าสิสรุปว่าเอาจังใดยยงนะ แต่บริบาลอจักเถื่อตั้งแต่เมือ่อบริบาลก็รูกไผ่จักเถื่อโทรไปก็คือที่เห็นนั่นแหละพี่น้องปี ถามจากว่าให้เข้าใจแต่ก็บ,บรรอบน้ำจะเถือ่อคำตอบที่ได้ก็อย่างที่เห็นไปกับปีนี้เข้าลงไปอันลงไปล้ลยก่าเก่าพี่นอ้องปีนี้เข้าลงไปแต่หวัวปีพี่น้องเลยลงไปอันไทยสวนนะคะเพราะพื้นว่า ลงไปกัยังสิ้ายุกิขึ้นมาจอ่อพอยัญผ้ามยูพี่น้องขํามันล่งทช้ชวนเนากับสิขีรถด,ดยสานขึ้นมากับยุกิขี่ขึ้นมาจอ่อพยัญผ้ามจักมือสองมือละกันลงไปอีกพี่น้องพอปีนี่ฮาลงแต่หัวปีได้พี่น้องเลยพี่กายยังหวัดยังเงึง้งพี่กายในเดือนเจ็ดจนเดือนเจ็ดค่อยได้ฮาลงพี่กายปีนี่ฮาลงแต่เดือนหก มันกระเซียนโอ๊ยแม่นยนี่กระล่งแต่ว่าปีแน่ล้ไปกระซีมาเจาะอันยูพี่เนอะจะขึ้นมาเจาะพัูยบ่อใจไทยชวนน้อยสนหนังโดยซานขึ้นมาขึ้นมาเยี่ยมเพมือนจะซานซีเมื่อแล้วก็ลงไปอีกตอนราบ,บกินหอดยุก,กี่แห้งพี่นนอะ ไปละอย่างมันอย่างมันมันกินโดนหัวย่ามันเบื่อบอก พระกามาตแต่ใช่แต่เทิงพวกพรไหนยืนประดมนะนี่ก้อนล่างๆกบลายเด่ยอิจอยพวกน่ะยังแต่นั่งล่างมาแล้วมันจิกวนแต่เข่าอนเมัยนักกับพวกมาแต่ปักสองท่านไา้ดาคือไปปักสองปักซื้อกันไปทัศนบอเห็นแต็นนั่งเนียก็ไปก็เฮยสองจะไปก็พีนั่งกับมา โมไม่ยังเราไม่แต่กวนขาววานนะข้าผัดเผาจีเปชนนะเขาเผาโอเดกดื่นเลยนหน่อยเขาการย่าเม็ดโยหกินเลยนอเี้ยวก็เม่อะมันเหกินไปกับผสียาได้เถ่าๆเขาขี้ดิ่งจังเนี่ยได้ยังไม่ก่องยาบ่กล่องยาหันบ่มัยังยาพดยาเภทกอนเนี่ยงเ่อวนจอดไปเลยอันนี้เสียวหันนะ มันมั่นแล้วเนยมันซุกยังบวให้มันซุกยังเอามันเอาให้มากินเสร็จเลยนะมันกะสีบวถายซุกได้ห้าปศุไปก่อนมันปิดให้ตลอดเมื่อนะมันก็เอาให้มันกะสีบดดกนได้ป่ะนะดกเตอรอวิวของมันของมันมีเต้ร์ถ้าเห็นต้นเมื่อยในเฮือนมันมันต้นใหญ่ของมันยังต้นเนาะม่ังมั่นเดียวน่ะเองเลาข้าวข้าซื้อข้าได้อันมันมันมันเสร็จได้มันซุกกันนะยังได้เนาะ ไปแล้วเหรออืมนื่อย่ออมาดูนะออกมาตีมันโอ้ลรัก

จะอียงไ้จนได้ห้ามกันบอกกิมึงกะท่ารุ่นหมูเกินไปวันนีเลยหมูหามปะปะลอดออกปะลอดมาปะลอดปะลอดลอดเออปะสุกุมาเปิจิไปจับมันที่ใบถอยฮึไอไปไปไอไอเดนม ป้าปปได้บังในไนขั้นแขวเน่ยป <c oughs> <c oughs> ๊ป๊ป๊าไปม่ายั้นกถ้าอยากจุ่มจีนน่ยเามือนกินจุมจีนนกินเจวนนั่นแล้วไม่ชเจจุกินเมื่อมื่นพรที่เหตุาใจใจมาหอดนนปียเองินไปไอเครี่ลมืออื่นจะซื้อพอดี่น เ,เงินแผ่คู่ครับห้าพันเห็ดจุ่มจีนแอะอย่างนี้ขี่ขี่ขี่น้องชี้เยียบปะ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 อไปะไรไปวัวเนาะน้าพี่น้องเลยล่าคีบสัตวนี่ยจ้า